สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เมล่อนสายพันธุ์ไข่ทองคำก็ถึงกำหนด เก็บแล้วนะครับ ปกติอายุของมันก็ประมาณ 38 วันหลังผสมเกสรนะครับ แต่ว่าหน้าร้อนเมล่อนก็จะ สุกไวกว่าปกตินะครับ ผมก็เลยจะเก็บที่ 37 วันนะครับ นี่ครับ ก็มีอยู่2ลูกนะครับ ครับลูกนี้นะครับ ลูกนี้ก็จะลูกใหญ่กว่านะครับ ก็เหมือนแผนที่เรา วางไว้นั่นแหละครับ ก็คือ ตอนแรกต้นไม่สมบูรณ์ผมก็เลยไว้ ใบเยอะๆหน่อย เพราะใบเขาเล็กนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค เรียบร้อยนะครับ 1 ลูก เรียบร้อยแล้วนะครับ 2 ลูกครับ ผมได้ทำการผ่าทดสอบ ความหวานนะครับ แล้วก็วัดได้ประมาณ 15 บิกนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ